คือทึ่งอะครับ สมคำล่ำลือ ที่ที่ได้ยินมาจากเพื่อนอะไรเงี้ย ว่าพักฟื้นเร็วๆเจ๋งครับ ก็สุดยอด ปวดขาครับ ขาชาอย่างเงี้ยครับ ที่บริษัทก็ไปนั่งทำงาน แปดเก้า ชั่วโมงได้เลยครับ เวลาเราเดิน มันก็เดินได้ไม่เต็มแล้วมันก็ปวดแป๊บๆ ก่อนนอนก็ปวดครับ คือผมยืนแบบ เขย่ง เพราะว่าปวดขาด้านนี้เพื่อนมาบอกว่าให้แนะนำมาที่นี่ เพราะว่า คุณย่าเขา เคยมารักษาที่นี่ แล้วก็หายแล้วก็ พักฟื้นหนึ่งวันแล้วก็เดินได้เลย คือเพื่อนบอกตัดสินใจปุ๊บ แล้วก็วันต่อมาก็โทรนัด กับที่โรงพยาบาล แล้วก็มาเลย หายเลยครับ ไม่ไม่เจ็บเลยครับ คือตื่นเช้ามา ลองลุกเข้าห้องน้ำหายเลยครับ ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกอะไรเลย มันดีมากครับ มันดีมาก มาก ดีมากจริงๆครับ ดูแลดี ปลอดภัย มันดีมากครับ มันดีมาก มาก ดีมากจริงๆ คือไว้ใจได้เลยครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.